สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมคลิปนี้เราจะมาแนะนำแนวทางในการเล่น Skud นะครับผม ซึ่ง Skud ในเกมนี้ผมเอามาเล่นเป็น offlane นะครับผม ตัวมันเนี่ยนอกจากเอาไปเล่น offlane ได้แล้วก็สามารถเอาไปเล่นในตำแหน่ง jungle ได้ด้วยเหมือนกันนะครับผม ก็ด้วยความที่อีกทีมนึงเนี่ยเห็นไหมครับ อ่าไม่ค่อยมีตัว ดี พี เอส เยอะนะครับผมแล้วก็แบบ จะเป็นตัวที่ skill เป็นชุดๆซะมากกว่านะเห็นไหม ก็คือตัว Skud เนี่ยจะเก่งมากเลยนะสำหรับกับตัวพวกนี้นะครับเพราะว่า ตัวมันเลือดค่อนข้างเยอะนะครับผมแล้วก็ เป็นตัวที่อึดแล้วก็มี damage ในตัวด้วยนะ ถึงแม้ว่าไม่ต้องออกของเวทนะครับผมก็ แรงได้นะครับผมขอแค่ออก ของ damage ให้แบบ ไม่ใช่ของ damage ของออกของแท้งให้ให้มีเลือดเยอะๆนะครับผม แล้วก็เวทมันก็จะแรงตามเปอร์เซ็นต์เลือดเองนะครับผม หรือใครจะออกเวทเพิ่มเติมก็ได้นะครับผมเกมนี้เราชาร์จ skill สองนะ ที่ไปไม่ทันนะผมเนี่ยเราก็ต่อเข้าไปนะครับผม เนี่ยต่อแค่นี้พอนะ เราพยายามอย่าไป trade กับเขานะเพราะว่าเขามี sustain นะครับผมจาก skill สองนะ ก็พยายามเข้าไป ตอดแบบชุดหนึ่งแล้วก็ออกก็พอนะครับผม เราเอาให้เขาตายเนี่ยยากนะครับสำหรับ เออร์โลนะเนี่ยเราก็โดดไปทุบแค่นี้เนี่ยพอครับผม เห็นไหมให้เขาเจ็บนะเห็นไหมครับ
ไม่
โอเคในวันนี้เพื่อนเรากำลังมานะเนี่ยอันนี้เราล่อครับผมซื้อเวลานะโอ้แต่เขาเสีย flick นะครับผม โอ้แต่เหมือนเพื่อนเราจะถึงไหมโอเคได้อยู่นะครับ โอเคก็ถือว่าคุ้มนะเห็นไหม ถือว่าเป็นการล่อซื้อนะก็คือแบบ การที่เราแบบทำให้เลือดเขาน้อยเลยเห็นไหมจะทำให้ป่าเราเนี่ยมา gank แล้วก็แบบได้ kill อย่างอย่างนี้นะครับผม โอเคแล้วก็ combo ของ Skud นะครับผมไม่ยากเลยนะก็คือให้กด skill สองก่อนนะพอชาร์จ ใกล้จะถึงครึ่งหลอดอ่ะ ให้เราอ่า skill หนึ่งพุ่งเข้าไปหานะครับผม มันจะ combo กันนะ โอเคเดี๋ยวจังหวะนี้มาอันนี้มาดักนะครับผมเพราะล่างเราเคลียร์แล้ว นี่แหละโอเคให้ป่าเราไปเปิด map นะครับผมโอเคจังหวะนี้เขาแบบนะเดี๋ยวเราล้วงตัวหลังครับผมอู้จังหวะนี้ mage แช่สวยด้วยนะ ได้แช่แบบอ่าตัว damage สองตัวเลยนะครับผมก็ถือว่าโอ้เกมนี้ ใช้ได้นะครับผมอ่าเดี๋ยวให้คีย์เพื่อนนิดนึงนะครับ เราอย่าเอาไปหมดนะเพราะว่าเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเพื่อนไม่มีตังค์นะครับผม โอเคเดี๋ยวเรากลับเลนนะอันนี้ก็ให้เพื่อนเราเก็บงานไปนะครับผม โอเคได้มังกรต้นเกมแล้วก็ถือว่าเปิดเกมมาได้สวยนะครับผม ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้คิวเลยก็ตามนะ ก็ไม่เป็นไร เนี่ยจังหวะนี้เนี่ยเราจะ trade สู้เขาค่อยสู้เขายากอยู่นะสำหรับเออร์ลนะครับ เพราะฉะนั้นก็
บนสี่
พยายามฟาร์มนะครับผม เพราะว่า Skud เนี่ยเป็นตัว late game นะ ไม่ใช่ตัวต้นเกมนะครับผม เป็นตัวกลางเกมถึง late game นะ เพราะฉะนั้น พยายามยื้อถึง late game นะเนี่ยเห็นไหม
ระวังบัสลงไปกลาง
นี่คือแบบสองหนึ่งแล้วก็มี buff มังกรอ่ะ creep หายเลยนะผม เนี่ยเราไม่ต้องรีบผมเขาจะแบบเก็บ stack อะไรก็ปล่อยเขาไปนะ เราก็แค่แบบรอเคลียร์ creep นะหรือหรือว่าแบบรอแค่ตอดก็พอนะครับผม โอเคเดี๋ยวจังหวะนี้ อ่า ไป ช่วยกลางนะ ช่วยดีไหมโอเคเดี๋ยวทุบทีนึงแล้วก็ออกครับผม โอ้แต่จังหวะนี้เขาเคลียร์ wave ไปอยู่นะโอเคเดี๋ยวเราต้องรีบกลับเลนครับผม วันนี้ป่าเหมือนจะมาช่วยเรา gank นะ ก็ แต่เออร์ลก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ gank ยากพอสมควรนะ เพราะว่าเขามี ulti ด้วยนะครับผม ulti ที่เป็นอมตะ เนี่ยเห็นไหมเขากระโดดหนีปุ๊บจบเลยเห็นไหมครับ อีกอย่างนึงเขายังมี flicker ด้วยนะ เพราะฉะนั้นก็ แนะนำว่าอ่า โอ้จังหวะนี้ป่าเขามานะ ถ้าเกิดเจอตัวที่ยืนเลนแข็งๆอ่ะแนะนำให้ไป
ที่สาม
gank เลน ตรงข้ามดีกว่านะครับผมอ่าอย่างสมมุติเจอแบบ อ่าเนี่ยเออร์ลอย่างเงี้ย เจอล็อกซี่อ่ะเจอดิกเตอร์อย่างเงี้ย ก็แนะนำให้ไป gank ดีกว่า ให้ไป gank เลนอื่นดีกว่าครับผมยกเว้นถ้าเกิดว่าโอเคเราจะกดมากับเพื่อนอย่างเงี้ย
ล้อป่ามาแก๊งบน
เราก็สามารถ call กับเพื่อนได้ว่าเออเราจะได้นะ สามารถได้ได้นะ เพราะว่าเขายืนอยู่คนเดียวอยู่แล้วนะครับผม โอเคเราตอดนะนี่ตอดพอครับผมเราทำอะไรเขาเยอะไม่ได้อยู่แล้ว เพราะเดี๋ยวเขาเนี่ยเห็นไหม skill สองถ้าเกิดเขาสับเราโดนเขาก็ได้เลือดอีกนะ นั้นก็ยืนเลนก็ก็แค่แบบแยกฟาร์มกันไปนะ แต่เรื่อง Impact อะ late game เราดีกว่าอยู่แล้วนะครับผม โอเคจังหวะนี้มาดูก็พอนะ เดี๋ยวเรารีบกลับดีกว่านะครับผม มาดูทรงแล้วไม่น่าจะได้ได้ fight อะไรเร็วๆนี้นะครับ ก็ให้กลับเลนมาเคลียร์ creep ครับผม ก็เนี่ยอันนี้ก็
โซโล่อยู่
รอให้เขาเคลียร์ไปก่อนนะ โอเคอ่ะต่อนะอันนี้สะบัดนะผม เนี่ยพยายามเต็มที่แล้วแต่แบบเนี่ยเห็นไหม พอ
สองคูณสองคูณสอง
เขาเห็นป่าเราปุ๊บเนี่ยเห็นไหมเขาก็ ulti ออกเนี่ยเห็นไหมครับว่า ตัวเขา gank ยากนะครับผม gank ยากมากนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผม ก็อ่าเดี๋ยวน่าจะเล่นต่อได้อยู่นะ โอ้แต่เหมือนเพื่อนเราจะไม่เล่นนะนี่เห็นไหม เราไม่ได้ call กับเพื่อนนะผมถ้าเกิด call เพื่อนเนี่ยเราสามารถเล่นต่อได้เลยนะ แบบได้ได้อ่ะไม่จำเป็นต้องได้คนก็ได้ตีป้อมก่อนก็ได้นะครับผมเพราะตอนนี้เนี่ยสี่นาทีแล้วแล้วก็เล่าเป็นตัวที่ wave clear ก็มีเงื่อนไขอยู่นะก็คือแบบเขาต้องมี
ไม่ต้องเล่นกันก็ได้แครี่ ยังไม่ต้องเล่นกัน ผมดูสเต็ป คน ที่เล่นป่า ออกไปฟาร์มก่อน
stack skill สองนะครับผม
เรื่อย
ที่มันสับแล้วดูดเลือดนั่นแหละ อืม ถึงจะเคลียร์ไวนะครับผม อย่างนี้ก็บอกเพื่อนสลับนะ เพราะว่าบนแตกแล้ว
ๆไปแดง
โอ้จังหวะนี้โตโร่มาอู้บัตนะผม อันนี้ skill ต่อย ulti ครับผม นี่อู้แต่เขากดล้างนะ อันนี้อันนี้พยายามทำ damage นะ อันนี้ต้องถอยละ ไม่ดีแล้วนะครับผม อันนี้ผมคิดว่าผมไม่ตายนะ ก็เลยไม่ได้กด flick นะครับผม
เฮ้ยออกออก
โอเคจังหวะนี้เราลงเพื่อนแล้วนะ แต่ไม่เป็นไร เพื่อนเราอู้หลบสวยนะครับผม จะได้ kill ไหม เหมือนจะไม่ได้นะโห อีกทีมเขาได้กันดีมากเลยนะ แบบผัดกันแทงกันดีมากนะครับผม
ไม่ตายกันเลย
อ่าแล้วด้วยความที่เขามีโตโร่ด้วยแหละโตโร่มัน อึดอยู่แล้วนะครับผมอึดกับป้อมนะ ก็คือแบบมันก็สามารถรับ damage ป้อมได้แบบสองสามนัดเลยนะทำเป็นเล่นไป สองสามนัดนี่คือแบบเลือดก็คือยังเหลือเล่นต่อได้ครับถ้าเกิดเป็นตัวอื่นอ่ะสองสามนัดก็คือแบบใกล้ตายแล้วนะครับผม ฉะนั้นก็ด้วยความที่เขาเป็นโตโร่นะก็จะได้เก่งหน่อยนะครับผมก็ไม่เป็นไร เราก็ทำหน้าที่ฟาร์มต่อไปครับผม อันนี้ผมออกเป็นเกาะเขียวนะ ถ้าเกิดว่ามีเวทสองตัวก็ให้ออกเป็นทอยดีกว่าครับผมแต่อันนี้มีเวทแค่ตัวเดียวนะ
มันติดแล้วนะ
ก็เลยแบบ อ่าออกแค่เกาะเขียวก็พอนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าสมมุติว่ามี jungle เป็น mage เป็นเวทอย่างเงี้ยหรือว่ามี sup เป็นเวทอย่างเงี้ยก็ให้ออก กันอ่าเป็นทอยดีกว่าครับผม
อืม
คุ้มกว่านะโอ้แต่จังหวะที่เพื่อนเราโดนนะ ไม่ดีเท่าไหร่นะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรเราก็อย่างที่บอกว่าตัวเราเป็นตัวต้นเกมเพราะฉะนั้นก็ฟาร์มไปก่อนนะครับผม โอเคเดี๋ยวจังหวะนี้เรา
อ๋อมาช่วยหน่อย
เราลงไปช่วยข้างล่างดีกว่านะน่าจะไปทันอยู่นะ
หมดแล้ว
เราก็สกัดอ่าผมเอา rune มาเป็น full tank นะครับผม เดี๋ยวมาช่วยแล้วน่าจะทันอยู่นะ เดี๋ยวเราชาร์จหมัดเลยครับผมเดี๋ยวเราอันนี้ skill หนึ่ง flick เลยครับผมตามเลยนะ
ต่อยเลยต่อยเขาต่อย ต่อยต่อย
ต้องตามแหละนะครับเพราะว่าเขาน่าจะใช้ skill ไปหมดแหละ โอเคเรามาเห็นไหมพลิก fight ได้เลยนะครับผม
อืม
โอเคเดี๋ยวอันนี้เราไล่สุดเลยครับผม เนี่ยเราแทงป้อมไปสองทีสามทีพอนะครับผมเอาจริงถ้าเกิดอ่าแทงอีกได้อีกประมาณสักทีนึงก็โอเคครับผมแต่ไม่เป็นไร ถือว่าเพื่อนเราก็อ่ายังคำนวณ damage ได้ดีอยู่นะครับ ก็คือแบบไม่โดนป้อมตีนะอันนี้เดี๋ยวเราต่อเขานะครับผมเนี่ยต่อทีนึงก็เจ็บนะนี่ขนาดเออร์โล่นะครับผม อ่าโอ้เรียบร้อยโดนจับอย่างนี้ก็ตายผมเนี่ยเห็นไหม ก็เมื่อกี้เขาพยายามจะตีแล้วแต่ เขาตายก่อนนะเพราะว่าเวลามันจะกระโดดเนี่ยมันก็ยังโดน damage นะครับผมมันไม่ใช่กระโดดปุ๊บแล้วมันแอนิเมชันมันออกเลยนะมันจะมีแอนิเมชันกำลังกระโดดอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นมันก็จะโดน damage ได้ก่อนนะ ก็ตายไปนะครับผม
เย็น
ถือว่าคุ้มนะครับ
ไปที่
โอเคอ่าเราได้นี่ละเขียวแล้วนะครับผมโอ้จังหวะนี้บนเพื่อนเราโอ้สวยนะครับผม โอ้แต่เหมือนบัสจะไปนะโอ้น่าจะรอดนะครับ
ไป
โอเคก็เดี๋ยว ชิ้นต่อไปมันออกเป็นเกาะสะท้อนนะตอนแรกกะจะออกเป็นเนี่ย Shield of the Lost นะครับผมแต่แบบ อีกทีมนึงมีตัว ดี พี เอส น้อยครับผมอย่างที่บอกไปนะ มีตัว ดี พี เอส น้อยนะครับ เป็นแบบ damage ชุดๆนะผมก็เลยแบบ เปลี่ยนดีกว่าไปออกเป็นอ่าเกาะสะท้อนดีกว่าครับผม
ดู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 
อ่าเกาะสะท้อนดีกว่านะ ก็น่าจะคุ้มกว่านะครับผมแต่จริงก็ใครจะออก Shield of Lost ก็ได้ครับผมแต่ผมแบบถนัดอ่า มิวอ่า เกาะสะท้อนนะครับผมจำชื่อไม่ได้นะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราก็โอ้จังหวะนี้เพื่อนเราเล่นกันดีมากเลยนะ นี่เป็นโหมด ซี โอ วี นะครับผมเผื่อใครสงสัยนะเพิ่งเข้ามาดูนะครับผม มันเป็นโหมด ซี โอ วี นะที่อาจจะเล่นได้ ช่วงหนึ่งทุ่มนะครับผมถึงเที่ยงคืนนะถ้าเกิดเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นวันเสาร์ถึงอาทิตย์เนี่ยน่าจะเล่นได้ตอนสี่โมงมั้งครับ สี่โมงถึง เที่ยงคืนนะครับ เป็นโหมดที่ให้กดโซโล่เท่านั้นนะครับผม ถ้าจะคุยกันก็คือสามารถเปิดไมค์คุยกันได้นะ แต่ ก็คือแบบเราจะไม่ได้กดมากับเพื่อนนั่นแหละโอ้จังหวะนี้ นี่เราแค่ต่อย ต่อย mage นะเห็นไหม mage เสีย flick เลยครับผม แล้วก็เมื่อกี้เห็นอะไรไหมครับ อ่าไวโอยิงเราแทบไม่เข้าเลยนะ เมื่อกี้ยิงไปสองสองสองสามสองสองสามชุดอะ ก็คือแบบยิงไม่เข้าอะเห็นไหมตัวเราค่อนข้างเก่งนะครับผม ก็คือ draft มาก็ค่อนข้างชนะน่ะพูดผมพูดตรงๆเลย draft เกมนี้มาค่อนข้างได้เปรียบนะครับผมสำหรับ Skud นะ เพราะว่า มันมีอีกทีมนึงเขาเป็นตัวที่ไม่ไม่ไม่ค่อย ดี พี เอส อ่ะ ก็คือล้มเรายากนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวเราก็ต่อยไป
สวยอยู่
นี่คือต่อยตัวโล่นะ ก็แบบได้ไปประมาณสองข้อนะ จังหวะนี้เดี๋ยวมาปิดครับผม เสียดายนะผมไม่ได้มี slow อะไรขนาดนั้นนะผมเนี่ย ก็ตีไปก็ได้แค่นั้นแหละครับผมเพราะว่าเพื่อนเรามาไม่ทันด้วยนะครับโอ้จังหวะนี้เพื่อนดึงสวนนะถ้าเกิดเมื่อกี้เพื่อนเราอยู่นะยังไงเขาก็ตายครับผม เพื่อนเราไม่อยู่ก็เสียดายนะครับ ไม่เป็นไรโอเคอู้เพื่อนเราเล่นกันดีมากเลยนะ แล้วก็ทีมเราก็เล่นดีอู้เนี่ยดึงโดนแหละโอ้โหจังหวะนี้เขาตายสี่นะ โอเคเกิดมาละคนหนึ่ง ก็น่าจะจบได้อยู่ดีครับผมเพราะว่า เพื่อนเราอยู่ก็โอ้ดึงแม่นมากครับผมแก๊ก โอเคเราสะบัดปุ๊บ ตีตีโอเคจบนะครับผม โอเคก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยผมสำหรับคลิปเกมนี้นะ หวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผมก็สามารถนำไปเล่นกันได้นะสำหรับ Skud นะผมพยายาม ดู draft อีกทีมนึงก่อนด้วยนะครับผมไม่ใช่ว่ามันจะเล่นได้ทุกเกมนะ อ่าเพราะฉะนั้นก็พยายามหา draft ที่แบบคิดว่า Skud จะเล่นง่ายนะครับผม ก็เล่นได้นะครับเล่นไม่ยากด้วยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้อยากบอกสามารถคอมเมนต์ติชมกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ